เอาละฮะ มีหวยบอก Channel วันนี้ทำนายฝัน ฝันว่าเห็นเสือนะฮะ จะมีความหมายว่าอย่างไร พร้อมเลขเด็ดนำโชคนะครับ ก็ทำนายฝันเนี่ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ก็ก่อนอื่นเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะ และกดติดตามมาด้วยนะครับ ก็ใครที่ฝันว่าเห็นเสือเนี่ย จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ กับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ ที่จะมาไม่ค่อยปกติ และเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจนะฮะ คุณอาจจะได้รับโชคก้อนโตจากผู้ใหญ่ และได้พบปะรู้จักกับเพื่อนใหม่นะฮะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าคุณนะครับ ก็มาในส่วนเรื่องของความรักนะฮะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากนะฮะ เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ ความรักของคุณสดใสเป็นสีชมพูเลยนะ แต่อย่าให้เกิดปัญหารถไฟหลายๆขบวนมาชนกันนะ เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว แล้วก็อย่าเล่นหูเล่นตากับใครล่ะ เพราะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกินเลยได้นะครับ ก็เอาละฮะ มาถึงเรื่องการเงินและการงานนะฮะ ในส่วนของเรื่องการเงินและการงานเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องประสานงานกับคนสนิท หรือคนข้างนอกนะฮะ แต่ก็จะผ่านพ้นไปนะครับ และอาจจะมีคนทำให้คุณเสียทรัพย์สินด้วยนะครับ ระวังไว้ดี เช่นรถยนต์นาฬิกา ทอง หรือว่าความไว้ใจ คุณต้องระวังอย่าเสียรู้ให้คนอื่นนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาเก็บหนี้หรือว่าใช้เวลานานมากพอสมควรในการจะเก็บได้หมดเลยนะฮะ ก็เลขเด่นเลขรองเนี่ยก็มีตามนี้เลยนะฮะ ก็ใครที่จะเอาไปตีเลขหวยหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ตามผมได้นะฮะ ใครที่สนใจซื้อเลขออนไลน์เนี่ย แล้วก็สมัครฟรีเนี่ย แอดไปเลยนะครับ แอท ที โอ เอ สามสามสาม เว็บนี้ดีนะฮะ ผมการันตีแน่นอน เอาละครับ มีหวยมาบอก Channel วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายครับ